เศรษฐีใหญ่มาตรวจงานก่อสร้าง แต่ดันเจอเด็กชายตัวเล็กทำงานหนักท่ามกลางแดดร้อน เขาไม่รู้เลยว่าเด็กคนนั้นมีสายสัมพันธ์บางอย่างกับเขา และความจริงที่จะถูกเปิดเผยมันอาจเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ได้เลยเดี๋ยวฉันจะเขียนเรื่องนี้ให้เป็นภาษาไทย โดยคงบรรยากาศชวนตึงเครียด และใช้การเว้นบรรทัดให้เหมาะกับการเล่านิทานเสียงพร้อมค่อยๆ สร้างจังหวะจนไปถึงช่วงช็อกของเรื่องโดยไม่ปิดจบเรื่องนะ เศรษฐีใหญ่เดินทางมาตรวจงานที่ไซต์ก่อสร้างของตนเอง เสียงเครื่องจักรก้องดังทั่วพื้นที่ กลิ่นฝุ่นปูนลอยฟุ้งจนแสบจมูก แสงแดดแรงจัดแผดเผาผิวจนร้อนเผา สายตาของเขากวาดมองไปทั่วเพื่อประเมินความก้าวหน้าของงาน ทันใดนั้นเขาสะดุดสายตากับเด็กชายตัวเล็กในเสื้อผ้าขาดเก่า เด็กคนนั้นแบกถังปูนที่ใหญ่เกินตัวอย่างยากลำบาก เหงื่อไหลอาบใบหน้าเลอะปนกับฝุ่นสีเทา มือเล็กนั้นอย่าบกร้านเกินกว่าที่เด็กวัยนี้ควรมี เศรษฐีใหญ่ขมวดคิ้วรู้สึกแปลกใจที่ผู้รับเหมาปล่อยให้เด็กมาทำงานหนักแบบนี้ เขาก้าวเข้าไปใกล้และสังเกตเห็นดวงตากลมโตที่เหมือนมีบางอย่างคุ้นเคย หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นอย่างไร้เหตุผล เด็กชายเงยหน้าขึ้นช้าๆมองเขาด้วยแววตาตื่นกลัวปนสงสัย ลมที่พัดผ่านพาเอากลิ่นเหงื่อ และฝุ่นเข้ามาเต็มจมูกของเขา ภาพรอยยิ้มหนึ่งผุดขึ้นมาในความทรงจำรอยยิ้มของหญิงสาวคนหนึ่งเมื่อหลายปีก่อน เขาก้าวถอยเล็กน้อย แต่ไม่อาจละสายตาจากใบหน้าของเด็กคนนั้นได้ หัวใจเริ่มสั่นระรัวราวกับกำลังจะเจอกับความจริงที่เขาไม่เคยคาดคิด ริมฝีปากของเขาแห้งผากเขาเอื้อมมือไปจะถามบางสิ่ง แต่ก่อนที่เสียงจะหลุดออกมาเด็กชายก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายเขาเย็นว่า ถ้าคุณต้องการฉันสามารถเขียนต่อให้ได้จนกว่าจะถึงจุดพีคที่สุดของความช็อกในเรื่อง ได้เลยฉันจะเขียนต่อจากตรงประโยค คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายเขาเย็นว่า โดยยังคงโครงเรื่องในภาษาไทยมีบรรยากาศตึงเครียดใช้ประโยคสั้นๆ สลับกับบรรยายภาพและความรู้สึกเพื่อให้เหมาะสำหรับการเล่าเสียง และจะค่อยๆดันเนื้อเรื่องไปสู่จุดพีคของความช็อกโดยยังไม่ปิดจบ คุณคือพ่อใช่ไหม เสียงนั้นสั่นไหวแต่ชัดเจน เศรษฐีใหญ่ยืนชะงัก ร่างกายแข็งราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น ลมหายใจติดขัดเหมือนมีมือมาบีบคอ หัวใจเต้นแรงจนเขาได้ยินเสียงชัดในหูของตัวเอง แววตาของเด็กคนนั้น ไม่ใช่แค่คุ้นเคยอีกต่อไป มันคือภาพสะท้อนจากอดีตที่เขาพยายามลืม เขาเคยเห็นตาคู่นี้มาก่อน ครั้งนั้นมันอยู่บนใบหน้าของหญิงสาวคนหนึ่ง หญิงสาวที่เขาทิ้งไว้โดยไม่เคยหันกลับไปมอง เขากลืนน้ำลายฝืดคอ ฝุ่นจากไซต์ก่อสร้างยังลอยอบอวลแต่ตอนนี้ทุกอย่างเหมือนเงียบลง ราวกับทั้งโลกหยุดหมุน เด็กชายวางถังปูนลงกับพื้นเสียงกระแทกดังสะท้อนในอกของเขา มือเล็กๆนั้นเต็มไปด้วยรอยแตกและแผลถลอก เศรษฐีใหญ่จ้องมือเหล่านั้นแล้วรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังบีบหัวใจเขา แม่บอกว่าพ่อเป็นคนรวยมากเด็กพูดต่อ เสียงยังคงสั่นแต่ดวงตาไม่หลบสายตาเขา เศรษฐีใหญ่พยายามหายใจลึกแต่ความรู้สึกอึดอัดกลับถาโถม เขาไม่รู้ว่าควรตอบว่าอะไร ความทรงจำผุดขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัว ภาพห้องเช่าเก่าๆในอดีต เสียงร้องไห้ของหญิงสาวที่เขาหันหลังเดินหนี ตอนนั้นเขาเชื่อว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเพื่ออนาคตของตัวเอง แต่วันนี้ความจริงกลับมาตามหาเขา แม่บอกว่าพ่อไม่อยากเจอเราเสียงเด็กชายเอ่ยช้า ฮ่าฮ่า คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดลึกลงไปในหัวใจ เศรษฐีใหญ่รู้สึกถึงความเย็นชืดไหลไปทั่วร่าง เขาอยากพูดอยากอธิบายแต่ไม่มีคำไหนออกจากปาก เด็กชายก้มลงเก็บถังปูนอีกครั้งเหมือนต้องกลับไปทำงานต่อ เศรษฐีใหญ่ยื่นมือไปคว้าแขนเด็ก ผิวแขนเย็นแต่สาก เดี๋ยวก่อน เขาพูดออกมาด้วยเสียงแผ่ว ดวงตาของเด็กหันกลับมามองเขาอีกครั้ง ในแววตานั้นเต็มไปด้วยทั้งความหวังและความระแวง เศรษฐีใหญ่เริ่มสั่นเล็กน้อย เขาไม่เคยรู้สึกกลัวอะไรแบบนี้มาก่อน ไม่ใช่กลัวคนอื่น แต่กลัวสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไปในอดีต เขามองไปที่ชุดของเด็กชาย มันเต็มไปด้วยคราบปูนแผลถลอกและรอยเย็บเก่า ฮ่าฮ่า รองเท้าแตะที่เด็กใส่ขาดจนเกือบหลุด ในใจเขามีคำถามมากมาย แต่ทุกคำถามเหมือนจะนำไปสู่ความจริงเดียวกัน ความจริงที่เขาไม่พร้อมจะยอมรับ แม่ของหนูอยู่ไหน เขาถามในที่สุด เด็กชายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบเสียงเรียบ แม่ป่วย เดินไม่ได้แล้ว คำตอบนั้นทำให้เศรษฐีใหญ่เหมือนถูกกระแทกเข้าเต็มอก เขารู้สึกชาไปทั้งตัว ภาพของหญิงสาวในอดีตซ้อนทับขึ้นมาอีกครั้ง เสียงหัวเราะเสียงพูดคุยเสียงขอบคุณของเธอในวันหนึ่ง และภาพที่เธอนั่งร้องไห้เพราะเขาเดินจากไป เด็กชายยังคงยืนอยู่ตรงหน้า ใบหน้าที่เปื้อนเหงื่อและฝุ่นนั้นเหมือนเป็นเงาสะท้อนของเขาเองเมื่อยังเด็ก เศรษฐีใหญ่เริ่มหายใจแรงขึ้น รอบข้างยังมีเสียงเครื่องจักรดังต่อเนื่องแต่ทุกเสียงเหมือนอยู่ไกลออกไปเรื่อย ฮ่าฮ่า ตอนนี้ในหัวของเขามีเพียงเสียงหัวใจเต้น และคำถามเดียวที่ดังก้อง นี่คือลูกชายของเขาจริงหรือ เขารู้ว่าคำตอบนั้นอยู่ตรงหน้า แต่ยิ่งพยายามปฏิเสธภาพความเหมือนของใบหน้าดวงตา และท่าทางก็ยิ่งชัดขึ้น เศรษฐีใหญ่เอื้อมมือไปลูบหัวเด็ก สัมผัสนั้นทำให้เขาแทบทรุด เส้นผมเปียกชื้นเพราะเหงื่อแต่ความรู้สึกอบอุ่นที่ไหลผ่านฝ่ามือกลับทำให้หัวใจเขาหนักอึ้ง เด็กชายไม่ได้ขยับหนี แต่ก็ไม่ได้แสดงท่าทีว่าเชื่อใจเต็มที่ เขามองเขาด้วยสายตาที่เหมือนจะถามว่า พ่อจะทำอะไรต่อ เศรษฐีใหญ่ถอนหายใจยาว กลิ่นฝุ่นปูนผสมกับกลิ่นเหงื่อยังคงติดจมูก เขารู้ว่าเวลานี้ไม่ใช่แค่การเจอกันธรรมดา มันคือการเผชิญหน้ากับความผิดพลาดในอดีตที่เขาไม่อาจหลีกหนีได้อีก และในวินาทีนั้นเขารู้ว่า ทุกสิ่งกำลังจะเปลี่ยนไป ถ้าคุณต้องการฉันสามารถเขียนต่อให้ครบ 1500 คำแบบเต็มๆ โดยจะดันเนื้อเรื่องให้บีบหัวใจมากขึ้น และค่อยๆ ปูไปถึงจุดพีคก่อนเฉลยความจริงทั้งหมดคุณต้องการให้ฉันเขียนต่อยาวทันทีเลยไหม ได้เลยฉันจะเขียนต่อจากตรง และในวินาทีนั้นเขารู้ว่า ทุกสิ่งกำลังจะเปลี่ยนไป โดยยังคงบรรยากาศแบบตึงเครียดสร้างภาพ และความรู้สึกให้ชัดเหมาะสำหรับการเล่าเสียง และจะค่อยๆ ขยายเรื่องให้ได้ความยาวประมาณ 1500 คำโดยไม่ปิดจบเรื่อง เขามองหน้าเด็กชายอย่างพิจารณา ริมฝีปากของเขาขยับแต่ไม่มีเสียงออกมา ในหัวเต็มไปด้วยคำถามที่ตีกันวุ่นวาย ทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ ใครเป็นคนให้เด็กคนนี้ทำงานหนักในสถานที่โหดร้ายแบบนี้ และที่สำคัญที่สุด ทำไมเขาถึงคล้ายตัวเขามากขนาดนี้ เด็กชายยืนตัวตรงสายตาแน่วแน่แต่ซ่อนความกลัวเอาไว้ เหงื่อไหลผ่านข้างแก้มลงมาที่คางหยดลงบนเสื้อผ้าขาดๆที่เต็มไปด้วยฝุ่นและคราบปูน แสงแดดยามบ่ายยิ่งทำให้ภาพนี้บาดตา เศรษฐีใหญ่สูดลมหายใจลึกกลิ่นฝุ่นแสบจมูกจนต้องไอเบา ฮ่าฮ่า แต่ในใจกลับรู้สึกหนักอึ้งเหมือนมีหินก้อนใหญ่กดทับอยู่ เขาไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองไร้พลังขนาดนี้มาก่อน เขาเคยควบคุมทุกอย่างได้ในชีวิต เคยเป็นคนตัดสินใจใหญ่โต ในห้องประชุมที่เต็มไปด้วยผู้บริหาร แต่ในตอนนี้ เขากลับยืนอยู่ตรงหน้าเด็กคนหนึ่งแล้วไม่รู้ว่าควรพูดอะไร แม่บอกว่าถ้าพ่ออยากเจอเราพ่อจะมาเอง เด็กชายพูดต่อน้ำเสียงราบเรียบ แต่ทุกคำเหมือนคมมีดแทงเข้าไปในใจเขา เขาก้มมองมือของตัวเอง มือที่เคยจับปากกาเซ็นสัญญามูลค่าหลายร้อยล้าน ตอนนี้กำลังสั่น เพราะไม่รู้ว่าจะเอื้อมไปหาลูกชายหรือจะถอยหนี สายลมพัดแรงขึ้นเสียงผ้าใบกันฝุ่นกระพือดังรัว ฮ่าฮ่า เศรษฐีใหญ่เงยหน้ามองท้องฟ้าสีของมันหม่น เหมือนกำลังจะมีฝนตก เขารู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่หนักอึ้งกว่าเดิม แม่อยู่ที่ไหน เขาถามอีกครั้งเสียงเริ่มสั่น อยู่บ้านเช่าเก่าๆริมคลองเด็กตอบสั้น ฮ่าฮ่า ภาพในหัวของเขาปรากฏทันที บ้านไม้โทรมๆหลังคาสังกะสีเสียงน้ำคลองเน่าไหลช้าๆกลิ่นเหม็นของขยะ เขาหลับตาแน่นเพราะไม่อยากยอมรับว่าลูก และอดีตคนรักต้องอยู่ในสภาพแบบนั้นมานานหลายปี เขาจำได้ดีว่าเมื่อ10 ปีก่อนเขาเดินออกมาจากชีวิตของเธอ เพราะคิดว่าเธอจะเป็นภาระ ตอนนั้นเขายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าวันนี้ เขาเลือกทางที่ง่ายสำหรับตัวเองแต่โหดร้ายสำหรับเธอ แม่ป่วยมานานแล้ว เสียงของเด็กชายดังขึ้นอีก เศรษฐีใหญ่เปิดตาขึ้นมองหน้าเด็กตรง ฮ่าฮ่า แล้วหนูทำงานแบบนี้มานานหรือยัง ตั้งแต่แม่ล้มป่วยหนูก็ต้องช่วยหาเงิน คำตอบนั้นทำให้ลมหายใจของเขาหนักขึ้น เขามองไปรอบๆเห็นผู้ชายวัยกลางคนตะโกนสั่งคนงานเสียงโลหะกระแทกกันดังต่อเนื่อง แต่ในสายตาของเขาตอนนี้ ไม่มีอะไรสำคัญเท่าหน้าของเด็กชาย มือเล็กๆนั้นควรจะถือดินสอไม่ใช่แบกถังปูน ขาของเขาก้าวเข้าไปใกล้ทีละน้อย หนูรู้ได้ยังไงว่าฉันคือพ่อ เด็กชายเงียบไปนานเหมือนกำลังชั่งใจ จากนั้นก็เอื้อมมือไปล้วงอะไรบางอย่างจากกระเป๋ากางเกงเก่า ฮ่าฮ่า เขาดึงภาพถ่ายเก่าออกมายื่นให้เศรษฐีใหญ่ มันคือรูปเขาในวัยหนุ่มยืนโอบหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังยิ้ม หัวใจของเขากระตุกแรงทันทีที่เห็นภาพนั้น มันเป็นรูปที่เขาเคยทิ้งไว้ในห้องของเธอก่อนจะจากไป เด็กชายพูดเบาๆ แม่ให้รูปนี้กับหนูบอกว่าคนในรูปคือพ่อ เศรษฐีใหญ่รับภาพถ่ายมาด้วยมือสั่น กระดาษรูปเริ่มซีดเก่าขอบขาดเล็กน้อย แต่สิ่งที่ชัดคือรอยยิ้มของเขาในภาพนั้น รอยยิ้มที่ตอนนี้เขาแทบไม่จำได้ว่ามี ดวงตาของเขาเริ่มพร่าน้ำบางอย่างเอ่อขึ้นมาจนต้องกระพริบถี่ ฮ่าฮ่า เขาไม่เคยร้องไห้ต่อหน้าคนอื่นมานานหลายสิบปี แต่วันนี้เขาแทบจะทนไม่ไหว พ่อจริงๆหรือเปล่า เสียงเด็กชายถามอีกครั้ง คราวนี้เศรษฐีใหญ่ไม่สามารถหลบตาได้ เขากำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ ทุกความรู้สึกผิดความอับอาย และความเสียใจไหลบ่ามาในคราวเดียว เขาอ้าปากจะพูดแต่เสียงคนงานตะโกนเรียกเด็กชายขัดขึ้นมา ไอ้หนู มาช่วยตรงนี้เร็ว เด็กชายเหลือบตามองเศรษฐีใหญ่เล็กน้อยก่อนจะหันหลังวิ่งกลับไปทำงาน เศรษฐีใหญ่ยืนมองตามเห็นแผ่นหลังเล็กๆที่เต็มไปด้วยฝุ่นและเหงื่อ ภาพนั้นบีบหัวใจเขาจนแทบหายใจไม่ออก เขารู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรสักอย่าง เขาเดินตามไปช้าๆผ่านเสียงเครื่องจักรและกลิ่นฝุ่นที่หนาแน่น หัวของเขาเต็มไปด้วยภาพในอดีต และคำถามในปัจจุบัน เขาไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะได้ยินคำตอบแบบไหน แต่เขารู้ว่าเขาไม่สามารถเดินจากไปได้อีกแล้ว ถ้าคุณต้องการฉันสามารถเขียนต่ออีก เพื่อให้เนื้อเรื่องค่อยๆขยับไปสู่การเผชิญหน้ากับแม่ของเด็ก และสร้างช่วงพีคให้สะเทือนอารมณ์มากขึ้นจนครบ 1500 คำเต็มคุณอยากให้ฉันเขียนต่อทันทีเลยไหม ได้เลยฉันจะเขียนต่อจาก แต่เขารู้ว่าเขาไม่สามารถเดินจากไปได้อีกแล้ว โดยยังคงรูปแบบการบรรยายสั้นกระชับ และเว้นบรรทัดให้เหมาะกับการเล่าเสียงสร้างภาพ และความรู้สึกให้ชัดค่อยๆ ขยายจนเข้าใกล้จุดพีคและให้ความยาวรวมใกล้ 1500 คำ โดยยังไม่ปิดจบเรื่อง เศรษฐีใหญ่เดินฝ่าฝุ่น และเสียงดังของไซต์ก่อสร้าง เท้าของเขาหนักราวกับติดโซ่ถ่วง ทุกก้าวที่เดินไปหัวใจยิ่งเต้นแรง เขาไม่สนใจเสียงคนงานที่หันมามองด้วยความสงสัย สายตาของเขาจับจ้องไปที่เด็กชาย ซึ่งกำลังใช้แรงยกไม้กระดานอย่างยากลำบาก เหงื่อไหลเป็นสายจนเสื้อเก่าชุ่มไปทั้งตัว เศรษฐีใหญ่รู้สึกว่ามีบางอย่างร้อนขึ้นในอก ไม่ใช่เพราะอากาศ แต่เพราะความรู้สึกผิดที่กัดกินหัวใจ เขาเดินเข้าไปใกล้จนคนงานคนหนึ่งต้องเงยหน้าขึ้น เจ้านายครับมาทำอะไรตรงนี้ ชายคนนั้นถามด้วยน้ำเสียงงุนงง เศรษฐีใหญ่เพียงโบกมือเบาๆแล้วก้มลงช่วยเด็กชายยกไม้กระดาน เด็กชะงักมองเขาด้วยความตกใจ เดี๋ยวพ่อฉันช่วยเองเสียงของเศรษฐีใหญ่สั่นจนแทบไม่เป็นคำ น้ำหนักของไม้ทำให้ไหล่เขาเจ็บแต่เขาไม่ปล่อยมือ คนงานรอบๆเริ่มมองด้วยความแปลกใจ นี่คือเศรษฐีที่ไม่เคยยอมให้ตัวเองเปื้อนฝุ่น แต่ตอนนี้เขากำลังทำงานข้างๆเด็กชายตัวเล็กที่อาจเป็นลูกของเขา หลังจากวางไม้ลงเขาหอบหายใจแรง เด็กชายยืนมองอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยเสียงเบา พ่อไม่ต้องทำก็ได้ คำว่าพ่อที่ออกมาจากปากเด็กแม้ จะเรียบง่ายแต่กลับเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางอกเขา เขาเงยหน้ามองเด็กดวงตานั้นยังคงคมและจริงใจ เลิกงานวันนี้พาไปหาแม่ได้ไหม เขาถามตรง
ฮ่าฮ่า
เด็กชายไม่ตอบทันที เขาเหมือนกำลังคิดว่าจะเชื่อใจคนตรงหน้าได้หรือไม่ สายลมแรงพัดฝุ่นฟุ้งไปทั่วเด็กชายยกมือป้องตา ได้แต่แม่อาจไม่อยากเจอ ประโยคนั้นทำให้เศรษฐีใหญ่รู้สึกเหมือนถูกบีบคออีกครั้ง เขารู้ดีว่าทำไมแม่ของเด็กอาจไม่อยากเห็นหน้าเขา ภาพวันที่เขาหันหลังเดินออกจากบ้านนั้นยังชัดเจน เสียงร้องไห้ของเธอเสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสี เขาเคยปิดหูปิดใจแล้วเดินต่อไปโดยไม่หันกลับ วันนี้ทุกสิ่งตามมาทวงคืน ช่วงบ่ายผ่านไปช้าเหมือนเวลาถูกยืด เศรษฐีใหญ่นั่งรออยู่มุมหนึ่งของไซต์ก่อสร้าง เขามองเด็กชายทำงานจนเสร็จ แสงแดดเริ่มอ่อนลงแต่ลมกลับเย็นขึ้น กลิ่นควันจากร้านอาหารริมถนนลอยมากับสายลม เขารู้สึกหิวแต่ความรู้สึกในท้องกลับตึงจนแทบไม่อยากกินอะไร เมื่อเสียงเลิกงานดังขึ้นเด็กชายหยิบกระเป๋าผ้าเก่าๆแล้วเดินมาหาเขา ไปกันเด็กพูดสั้น
ฮ่าฮ่า
เศรษฐีใหญ่ลุกขึ้นเดินตามเด็กออกจากไซต์สองข้างทางเต็มไปด้วยเสียงรถและกลิ่นน้ำมัน เขาเดินช้ากว่าเด็กเพราะหัวใจหนักเกินจะก้าวเร็ว ไม่นานก็ถึงทางเดินเล็กๆที่เต็มไปด้วยน้ำขังและกลิ่นเหม็น เศรษฐีใหญ่ย่นคิ้วเพราะกลิ่นนั้นแรงจนแสบจมูก พื้นไม้กระดานเก่าๆส่งเสียงเอียดอาดทุกครั้งที่เหยียบ เด็กชายก้าวนำอย่างคุ้นเคย สุดทางคือบ้านไม้หลังเล็กหลังคาสังกะสีขึ้นสนิม แสงไฟสลัวลอดออกมาจากช่องหน้าต่าง เศรษฐีใหญ่ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น มือของเขาเย็นเฉียบ เขาได้ยินเสียงไอเบาๆดังออกมาจากในบ้าน เด็กชายหันมามองแล้วพูดเบา
ฮ่าฮ่า
แม่อยู่ข้างใน หัวใจเขาเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมา เขาก้าวขึ้นบันไดไม้ช้า
ฮ่าฮ่า
เสียงบันไดลั่นดังราวกับต้อนรับ และประณามในเวลาเดียวกัน เมื่อประตูเปิดออกกลิ่นยาหมอผสมกลิ่นชื้นของบ้านไม้เก่าก็พุ่งเข้าสู่จมูกทันที ในห้องเล็กๆมีเตียงไม้เก่าอยู่มุมหนึ่ง บนเตียงนั้นหญิงสาวร่างผอมบางนอนพิงหมอนอยู่ ใบหน้าซีดเหงื่อซึมตามขมับ แม้เวลาจะผ่านไปนานแต่เขาจำเธอได้ทันที ดวงตาของเธอเบิกกว้างเมื่อเห็นเขา แววตานั้นเต็มไปด้วยทั้งความตกใจความโกรธ และความเจ็บปวด ริมฝีปากของเธอสั่นแต่ไม่มีเสียงออกมาในตอนแรก เศรษฐีใหญ่ยืนเหมือนถูกตรึงอยู่ตรงนั้น เด็กชายเดินไปนั่งข้างเตียงจับมือแม่ไว้แน่น แม่นี่พ่อ ความเงียบในห้องนั้นหนักอึ้ง เสียงเดียวที่ได้ยินคือเสียงหัวใจเขาเต้นแรง และเสียงลมหายใจของเธอที่ถี่และสั้น เธอหลับตาลงช้า ฮ่าฮ่า แล้วเปิดขึ้นมามองเขาอีกครั้ง ในแววตานั้นไม่มีน้ำตาแต่กลับมีบางสิ่งที่บาดลึกกว่า มาทำไมเสียงของเธอแผ่วแต่ชัดเจน คำถามนั้นเหมือนดึงเอาลมหายใจของเขาออกไป เขาอ้าปากจะตอบแต่พบว่าตัวเองพูดไม่ออก เขาเพียงยืนมองเธอดวงตาเริ่มพร่า และในวินาทีนั้นเขารู้ว่า สิ่งที่รออยู่ข้างหน้าอาจไม่ใช่การให้อภัย ถ้าคุณต้องการฉันสามารถเขียนต่อจากฉากนี้ ไปจนถึงจุดพีคสุดอารมณ์ เพื่อให้ครบ 1500 คำเต็ม และยังไม่ปิดจบให้เรื่องค้างอย่างสะเทือนใจ คุณต้องการให้ฉันไปต่อเลยใช่ไหม ได้เลยฉันจะเขียนต่อจาก และในวินาทีนั้นเขารู้ว่า สิ่งที่รออยู่ข้างหน้าอาจไม่ใช่การให้อภัย โดยยังคงสไตล์บรรยายสั้นกระชับเว้นบรรทัดให้เหมาะกับการเล่าเสียงค่อยๆ สร้างความรู้สึกอึดอัด และกดดันพร้อมดันเนื้อเรื่องไปสู่จุดพีคแบบสะเทือนใจ และจะให้ความยาวรวมใกล้ 1500 คำโดยไม่ปิดจบ เศรษฐีใหญ่ยืนนิ่ง ในหัวของเขามีเสียงดังรบกวน ไม่ใช่เสียงจากภายนอกแต่เป็นเสียงความคิดที่ตีกันจนยุ่งเหยิง เขาอยากก้าวเข้าไปใกล้เธอแต่เท้ากลับหนักเหมือนมีโซ่ล่ามไว้ ดวงตาของเธอจ้องตรงมาที่เขา ไม่มีรอยยิ้มไม่มีน้ำตามีเพียงความเย็นชา10 ปีนายหายไปไหน เสียงของเธอเบาแต่ทุกคำหนักเหมือนหินก้อนใหญ่กระแทกลงบนอกเขา เขากลืนน้ำลายแต่ลำคอกลับแห้งผาก ฉันคิดว่า คิดว่าอะไร เธอถามทันควันแววตาแข็งขึ้น เศรษฐีใหญ่เงียบ เด็กชายมองสลับระหว่างแม่กับเขาใบหน้าเต็มไปด้วยความงงงัน พ่อแม่เด็กเอ่ยเสียงเบาเหมือนจะห้ามไม่ให้ทะเลาะกัน หญิงสาวหันไปลูบหัวลูกเบาๆ แต่ดวงตายังคงจับจ้องไปที่เศรษฐีใหญ่ ฉันเลี้ยงเขามาเองตั้งแต่วันนั้นที่นายจากไป เขารู้สึกเหมือนมีใครมาบีบหัวใจแรงขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า สายตาของเขาเลื่อนลงไปมองขาของเธอ มันผอมแห้งและสั่นเล็กน้อยราวกับขาดเรี่ยวแรง ข้างๆเตียงมีไม้เท้าเก่าๆพิงอยู่ เขาเพิ่งเข้าใจว่าที่เธอเดินไม่ได้เป็นเพราะร่างกายอ่อนแอเกินกว่าจะพยุงตัวเอง เขาหยิบเก้าอี้ไม้เก่าๆมานั่งตรงข้ามเธอ กลิ่นชื้นและกลิ่นยาจากในห้องทำให้เขารู้สึกอึดอัด ฉันผิดเขาพูดเบาเหมือนสารภาพกับตัวเอง เธอหัวเราะในลำคอเสียงนั้นไม่ใช่ความสุขแต่มันเต็มไปด้วยความขมขื่น คำนี้นายเพิ่งจะพูดออกมาหลังจาก10 ปีงั้นเหรอ เขาก้มหน้าไม่กล้าสบตาเธอ เสียงเรือหางยาวแล่นผ่านคลองด้านนอกดังขึ้นแผ่ว ฮ่าฮ่า แสงไฟสลัวในห้องสั่นไหว เพราะลมที่พัดลอดช่องไม้เข้ามา เด็กชายขยับเข้ามาใกล้เศรษฐีใหญ่จ้องหน้าเขาด้วยสายตาเต็มไปด้วยคำถาม พ่อจะอยู่หรือจะไป คำถามนั้นตรงและชัดเจน เขาสูดลมหายใจลึกรู้ดีว่าคำตอบนี้จะเปลี่ยนทุกอย่าง หญิงสาวมองเขาราวกับท้าทายให้เขาพูดความจริงทั้งหมด ฉันจะอยู่ เสียงของเขามั่นคงกว่าที่คิดแต่หัวใจยังสั่น หญิงสาวเลิกคิ้วเล็กน้อยแต่ไม่พูดอะไร เพียงหันหน้าไปมองลูกชาย เด็กชายยิ้มบางๆเหมือนมีแสงเล็กๆปรากฏในใจ แต่เศรษฐีใหญ่รู้ดีว่านี่เป็นเพียงก้าวแรก การอยู่ไม่เท่ากับการได้รับการยอมรับ เขากวาดตามองไปรอบๆห้องเห็นข้าวของที่เก่าและชำรุด โต๊ะไม้บิ่นขวดน้ำเปล่าเก็บซ้ำหลายครั้ง เสื้อผ้าแขวนไว้ตรงผนังมีรอยปะเต็มไปหมด นี่คือชีวิตที่เธอ และลูกต้องเผชิญมาตลอด10 ปี เขาเงยหน้าขึ้นสบตาเธออีกครั้ง ให้โอกาสฉันแก้ไขได้ไหม เธอเงียบไปนาน ในแววตานั้นมีทั้งความโกรธความเจ็บปวด และบางอย่างที่เขาอ่านไม่ออก ฉันไม่ได้รอให้นายกลับมา แต่ถ้านายจะอยู่ก็พิสูจน์ด้วยการกระทำ เสียงของเธอราบเรียบแต่บาดลึก เขาพยักหน้าช้า ฮ่าฮ่า เด็กชายยิ้มกว้างขึ้นเล็กน้อย แต่ก็ยังมีความลังเลในสายตา เศรษฐีใหญ่รู้สึกว่าลมหายใจของตัวเองเริ่มโล่งขึ้นเพียงเล็กน้อย แต่ในใจลึกๆเขากลับรู้ว่า บททดสอบที่แท้จริงยังไม่เริ่ม และเมื่อมันมาถึง มันอาจโหดร้ายยิ่งกว่าที่เขาเคยเผชิญมาในชีวิต ถ้าต้องการฉันสามารถเขียนต่อจากตรงนี้อีกให้ดันไปสู่ช่วงพีคที่สุดของเรื่องที่เต็มไปด้วยแรงปะทะทางอารมณ์ เพื่อให้ครบ 1500 คำพอดีคุณอยากให้ฉันทำต่อเลยหรือไม่ ได้เลยฉันจะเขียนตอนจบให้เรื่องนี้จบอย่างสมบูรณ์ และสง่างาม โดยยังคงโทนอบอุ่นปนสะเทือนใจให้ความรู้สึกปิดฉากอย่างมีความหมาย เช้าวันถัดมา แสงแดดอุ่นส่องลอดช่องไม้เข้ามาในห้องเล็ก ฮ่าฮ่าเศรษฐีใหญ่ตื่นขึ้นเร็วกว่าทุกวัน เขาไม่ได้กลับไปคฤหาสน์ของตัวเองเมื่อคืนแต่เลือกนั่งเฝ้าเธอ และลูกจนฟ้าสาง เสียงไอของเธอทำให้เขาหันมามองทันที หญิงสาวค่อยๆลืมตาเห็นเขานั่งอยู่ข้างเตียงก็ชะงักเล็กน้อย ในแววตาเธอยังมีความระแวงแต่แฝงด้วยความประหลาดใจ บนโต๊ะข้างเตียงมีข้าวต้มร้อนๆที่เขาซื้อจากตลาดเช้ามาวางไว้ ลองกินดู ฉันใส่หมูเยอะหน่อย เขาพูดเบา ฮ่าฮ่า เธอมองเขานิ่งๆก่อนจะยื่นมือไปรับ กลิ่นหอมลอยขึ้นมาทำให้เธอค่อยๆตักคำแรกเข้าปาก เด็กชายยืนอยู่ข้างๆมองสลับไปมาระหว่างพ่อกับแม่ เมื่อเห็นแม่ยอมกินเด็กก็ยิ้มกว้าง เศรษฐีใหญ่รู้สึกว่าหัวใจเขาอบอุ่นขึ้น มันไม่ใช่เพราะความสำเร็จทางธุรกิจหรือเงินทอง แต่มันคือความรู้สึกที่ได้อยู่ในที่ที่เขาควรอยู่มาตลอด10 ปี เขาหันไปหาลูกชายย่อตัวลงให้สายตาอยู่ระดับเดียวกัน จากนี้ไปพ่อจะดูแลแม่กับหนูไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เด็กชายมองหน้าเขาอย่างจริงจังก่อนจะพยักหน้า หญิงสาววางช้อนลงแล้วมองเขานาน ถ้าพูดแล้วก็ทำให้ได้ น้ำเสียงเธอยังคงเข้มแต่แววตาเริ่มอ่อนลงเล็กน้อย เศรษฐีใหญ่ยิ้มบาง ฮ่าฮ่า นี่อาจไม่ใช่การให้อภัยในทันที แต่มันคือประตูที่เริ่มเปิดออกทีละน้อย เสียงเรือหางยาวแล่นผ่านคลองด้านนอก สายลมยามเช้าพัดเข้ามากลิ่นดอกไม้ป่าลอยแผ่ว ในความเงียบนั้นเศรษฐีใหญ่รู้ว่า นี่คือจุดเริ่มต้นใหม่ของครอบครัวที่เขาเกือบสูญเสียไปตลอดกาล และคราวนี้เขาจะไม่หันหลังเดินหนีอีกแล้ว ตอนจบนี้จะทำให้ผู้ฟังรู้สึกอบอุ่น และปิดฉากอย่างสง่างามในขณะเดียวกันก็เปิดทางให้จินตนาการถึงอนาคตของตัวละครได้คุณอยากให้ฉันเขียนเวอร์ชันนี้ ให้มีความดราม่าและน้ำตาไหลยิ่งกว่านี้ด้วยไหม